ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยให้คุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะคะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดีนะคะ หลายๆคนอาจจะ ลุงยุ้ยหายไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนนี้ลุงยุ้ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ดีขึ้นละสุขภาพเริ่มแข็งแรงขึ้นละนะคะ ดิฉันคิดว่าอีก 1-2 สัปดาห์เนี่ยลุงยุ้ยจะกลับมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังได้แน่นอนนะคะ ก็ไม่เหงานะ เพราะว่าดิฉันก็มีในเรื่องของจิตวิทยา ในแต่ละเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟัง มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ก็ในสัปดาห์นี้ละกัน เรื่องราวที่ดิฉันจะมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังก็คือ วิธีการเพิ่มเวลาในแต่ละวัน คือ ยังไงคะ ถ้าอยู่ในสังคมทุกวันนี้ สิ่งที่เราจะพูดคุยกันตลอดก็คือคุณเหนื่อยมากเลยไม่มีเวลา อันนู้นก็ยุ่งอันนี้ก็ยุ่งไม่มีเวลาเลยอ่ะ จะกินก็ไม่มีเวลา จะนอนก็ไม่มีเวลา อันนี้ก็ไม่มีเวลา ได้ไปเที่ยวบ้างไหมอ๋อไม่ได้ไปเลยค่ะ ไม่มีเวลา ได้กลับไปหาครอบครัวบ้างไหมอ๋อไม่มีเวลา แต่ ก็ต้องขีดเส้นใต้เนาะ ทุกวันนี้สิ่งที่ดิฉันจะบอกก็คือ เราทุกคนคุณผู้ฟัง ต่างมีเวลาเท่ากันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะบริหารจัดการเวลา ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในเรื่องของการบริหารจัดการเวลา แต่ วันนี้เรื่องที่เราพูดถึงก็คือ ยิ่งกว่าการบริหารจัดการเวลานะคะ จิตวิทยาที่วันนี้เอามาแชร์คุณผู้ฟังฟังก็คือการเพิ่มเวลา ในแต่ละวัน หลายๆท่านก็อาจจะมันจะเพิ่มได้หรอ ในเมื่อหนึ่งวันนี้ 24 ชั่วโมง ก็ลองต้องมาฟังกันนะคะเราพูดกันตลอดว่าเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ เพราะว่าเวลาที่เวลามันผ่านล่วงเลยไปเนี่ย เราไม่สามารถ ย้อนเวลากลับมาได้ มันเหมือนกับคำพูดเหมือนกันนะคะ คือเราพูดไปแล้วอะ ต่อให้เราคิดได้หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนหลังอะมันก็หลุดออกจากปากไปแล้ว นั่นหมายถึงว่า เราก็ต้องรับผิดชอบ แล้วเราก็ไม่สามารถแก้ไขคำพูดได้เหมือนกันนะคะ เวลาเนี่ยมันมักจะผ่านไปเร็วเสมอสำหรับคนที่มีความสุข หรือ สำหรับคนที่ทำงานเยอะๆ อุ๊ย อันนี้ก็ยังทำไม่ทันเลย อุ๊ย 10 โมงแล้วเหรอ อันนี้ 11 โมงแล้วเหรอ แต่ในความตรงกันข้ามคุณผู้ฟัง ในมุมซึ่ง สำหรับบางคนนะคะ แบบที่อาจจะไม่ได้ยุ่งซึ่งอาจจะปล่อยเวลาไปแบบชิลๆแบบเพิ่งจะ10 โมงเองเหรอหิวข้าวแล้วอะเมื่อไหร่จะ11 โมง เมื่อไหร่จะเที่ยงสักที อยาก ที่จะกลับบ้านละเมื่อไหร่จะ 4 โมงครึ่งสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาของแต่ละคนนะคะมันถูกใช้แตกต่างกันนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาเนี่ยเราพูดเสมอว่า เราทุกคน มีเวลาเท่ากันค่ะ24 ชั่วโมงเนาะ ใน24 ชั่วโมงเนี่ยเบสิกอะค่ะมันก็คือมีทั้งนอนทำงานเวลาส่วนตัวอย่างที่ดิฉันเนี่ยดิฉันพยายามจะ balance อยู่เนาะ คือดิฉันก็จะ8 8 8 คือ8 ชั่วโมงการทำงานอย่างเงี้ยดิฉันก็จะพยายามทำงานให้เต็มที่อะ8 ชั่วโมงมาทำงาน8 ชั่วโมงหลัง พอหลังจาก8 ชั่วโมงมาทำงานเนี่ย8 ชั่วโมงจากนั้นที่เป็นส่วนของดิฉันจะเป็นเวลาส่วนตัวและครอบครัวหมายถึงครอบครัวที่เป็นคุณพ่อกับแม่เนาะ ใน8 ชั่วโมงของดิฉันนั้นดิฉันก็ไม่ เลิกงานก็พยายามไม่เอางานกลับไปบ้านหรือวันหยุดไม่เอาไปนะคะก็เวลานั้นก็ พักผ่อนหมายความว่า ไปเที่ยวบ้างไปออกกำลังกายบ้างไปกินอาหารบ้างเมาท์มอยกับเพื่อนบ้าง ทำกิจกรรมอะค่ะอย่างเช่นผู้หญิงที่ถ้าอย่างผู้หญิงสาวโสดก็อาจจะต้องซักผ้าถูบ้านอะไรที่เป็นงานบ้านช้อปปิ้ง นะคะแล้วก็เวลากับครอบครัวคุยกับพ่อแม่หรืออะไรก็ว่าไป นะคะอันนี้หมายถึงแต่ละวันนะ ซักผ้า ก็มีบ้างที่ดูทีวีฟังเพลงดูซีรีส์เกาหลีก็คือส่วนใหญ่จะเป็น8 ชั่วโมงเนี้ยส่วนอีก8 ชั่วโมงอ่ะจริงๆเขาก็บอกว่าควรจะพักผ่อนนอนหลับของดิฉันก็เหมือนกันแต่จริงๆเอาเข้าจริงๆนอนอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ครบ8 ชั่วโมงเนาะอาจจะ6 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยว2 ชั่วโมงนั้นมันอาจจะดูซีรีส์เกาหลีดูทีวีเล่น โซเชียลต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยมันก็พยายาม ที่จะวางเวลาของเราให้มันค่อนข้าง ชัดเจนเนาะพอเราวางเวลาชัดเจน8 8 8แล้วก็พยายาม บริหารจัดการเวลาให้มันเป็นไปตามนั้นนะคะคุณผู้ฟังในชีวิตจริงมันอาจจะไม่เป๊ะๆหรอกแต่มันก็จะมีเหลื่อมมีล้ำมีอะไรแต่ว่าถ้าธงมันเป็นแบบนี้ ชีวิตเราจะค่อนข้าง balance นิดนึง ยกเว้น หลายๆคนที่อาจจะต้องมี ในช่วงที่อาจจะต้องใช้เงินมากๆอะอย่างดิฉันอาจจะอยากได้อะไรบางอย่างซึ่ง อาจจะต้องทำงานหนักขึ้นไอ้ความ balance เวลาในเรื่องของการทำงานก็อาจจะต้องขยับไปถ้าต้องหาเงินเพิ่มขึ้นในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราวางเป้าหมายไว้หรือบางคนที่อาจจะต้องครอบครัวที่อาจจะยากลำบากปากกัดตีนถีบนิดนึง คือนอนของเขาก็อาจจะ4 ชั่วโมงเนาะทำงานอาจจะ 15-16 ชั่วโมงก็แล้วแต่การบริหารจัดการเขาบอกว่าสำหรับคนที่ อาจจะต้องปากกัดตีนถีบหรือจะต้องมีภาระมากมายในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเรื่องลูกเรื่องค่าเทอมเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย เขาอาจจะยังใช้ชีวิต balance ไม่ได้อย่างที่ดิฉันบอกในระดับหนึ่ง ก็แล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละคนนะคะ ในวิถีจริงๆอะค่ะในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะบางคนก็อาจจะเกิดมาแบบ มีฐานะหน่อย ก็ถ้าเป็นลูกคนมีสตางค์เขาก็อาจจะนอนตื่น 10 โมงอาจจะไม่ต้องทำงานหรือทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะคุณผู้ฟังคราวนี้ในวันหยุด มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะโบนัส นะถ้าเราบริหารจัดการก็วันหยุดอาจจะเป็นในเรื่องของโบนัสสำหรับละกัน อุ๊ยมีเวลาทั้งหมด เต็มๆเลยอะทั้งวันอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อทำให้ สมองมันคลายเครียดหลังจากที่ต้องทำงานมาจันทร์ถึงศุกร์ หรืออะไรประมาณนี้บางคนเขาทำงานถึงวันเสาร์นะคะบางทีเขาก็ทำงานถึง6วันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญและในเวลาที่มันเป็น8ชั่วโมงในวัยทำงานนะคะคุณผู้ฟังเราก็จะพูดตลอดว่า เฮ้ยเราต้องบริหารจัดการนะว่า8ชั่วโมงเนี่ยช่วยเรียงลำดับความสำคัญหน่อยดิฉันจะมีโน้ตไว้เลยวันนี้ ต้องทำ5 6 7อย่างเรียงลำดับความสำคัญทำไม่เสร็จพรุ่งนี้เช้ามาจะต้องทำอะไร เพื่อที่จะให้เสร็จแล้วเวลาที่เสร็จแต่ละวันน่ะสิ่งหนึ่งลุงยุ้ยบอกตลอดเลยว่าทีน้องทีถ้าทำเสร็จตามที่เราวางไว้ ก็ช่วยแบบชื่นชมตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองหน่อยเนาะว่าโห เราทำได้อ่ะ เราเก่งมากเลยอ่ะวันนี้ที่เราบริหารจัดการทุกอย่างไว้เราสามารถ บริหารจัดการหรือดำเนินการได้เป็นไปอย่างที่เราวางไว้นะคะเพราะฉะนั้นเวลามันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะบางคนเนี่ย มันมีนะคะคุณผู้ฟังถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะ คือเรียนจบมาเท่ากันเรียนจบมาเท่ากันนะ จบมาปีเดียวกันเป็นเพื่อนกันแล้วพอมาทำงานเนาะบางคนยังเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้มากกว่า แต่บางคนยังอยู่ที่เดิม นะคะบางคนเงินเดือนมากกว่าถ้ามองถึงความ แอคทีฟแล้วกันความบริหารจัดการตัวเองความ เป็นน้ำไม่เต็มแก้วอ่ะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอการรับคอมเมนต์ใหม่ๆแล้วพัฒนาด้านนู้นด้านนี้มีทักษะ อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนึงแต่ว่าในมุมที่เราพูดเราก็บอกว่ามันมีเวลาเท่ากันไงเรียนจบมาพร้อมกันอายุเท่ากันทำไมคนนึงถึงประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นนะคะ มันก็อาจจะต้อง active ถ้าเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นบางคนได้รอสอละเรามาเรายังเป็นอาจารย์อยู่เลย อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง active ในมุมเวลามันก็อาจจะ เวลาบางมุมที่มันเป็นมุมของตัวเองอย่างเงี้ยเขาจากที่เราไปเที่ยวไปเล่นเราไปกินไปช้อปปิ้งก็ต้องดูนะคะบางคนเขาอาจจะไปอบรม ไปลงคอร์สสั้นๆ ไปลงมือทำอะไรที่มันเป็นทักษะแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ทั้งที่เรามีเวลาเท่ากันเห็นไหมคะในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการใช้ชีวิตมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งอาจจะประสบความสำเร็จ ได้เร็วกว่านะคะมี มีผู้บริหารเคยทำงานเอกชนมาก่อนจะบอกว่ามีผู้นักธุรกิจท่านหนึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงเขาบอกว่า ถ้าอยากประสบคนทุกคนมีเวลาเท่ากันคุณผู้ฟัง แต่ว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เร็วกว่าคนอื่นเราต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นแต่เขาทำ8แล้วเราทำ8อย่างเงี้ยมันก็อยากประสบความสำเร็จอยากมีเงินเยอะๆอยากเงินเดือนสูงๆมันจะได้ยังไงถูกไหมคะหมายถึงว่าถ้าเขาทำ8ใน8เขาทำ1อย่างเราอาจจะทำ 2-3 อย่างที่ไม่มีทักษะเราอาจจะทำ10เพื่อพัฒนาตัวเอง1อาชีพ2อาชีพ3อาชีพหมายความว่าภาพรวม ต้องทำงานหนักมากกว่าคนอื่นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นดิฉันจำและนำมาใช้ จนถึง ทุกๆวันนี้นะคะคุณผู้ฟังก็ยังจะบอกว่าเวลามันเป็นเรื่องที่สำคัญเวลามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าการทำงานเป็นสิ่งที่วัดคุณค่าในตัวของเรานอกจากคุณค่านอกจากเงินนอกจากคุณภาพชีวิต อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันจะบอกว่าเวลา ถ้าเราทำงานเราได้เงินเราดูแลตัวเองได้เรา support ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ได้มันจะเป็นความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นด้วยนะคะ คือดิฉันก็เลยแบบ วันนี้เดี๋ยวมาพูดให้คุณผู้ฟังฟังในเรื่องของเวลา และส่วนใหญ่เรามักจะพูดกันในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาแต่ในวันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องของการเพิ่มเวลาในแต่ละวันนี้แหละ นะคะว่าเราจะมีวิธีการเพิ่มเวลาได้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการกันค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงวิธีการเพิ่มเวลาในแต่ละวันนะคะในเบรกแรกก็ยังอยู่กับดิฉันธีรวดีนะแต่ว่าในเบรกแรกเนี่ย เราก็พูดไปแล้วว่า เวลามันสำคัญขนาดไหนเวลามันมีคุณค่าขนาดไหนเพราะอะไรเราควรบริหารจัดการเวลานะคะในเบรกที่2เราก็บอกเอ๊ะเราจะมีวิธีการเพิ่มเวลาในแต่ละวันยังไงบ้างนะคะเข้าเรื่องกันเลยอันดับแรกถ้าเราอยากเพิ่มเวลาของเราอะค่ะลองตื่นเช้าสัก1 ชั่วโมงค่ะคุณผู้ฟัง จากที่เคยตื่นทำงาน 8:30 นอย่างดิฉัน จากที่เคยตื่น 7:00 นดิฉันจะลองตื่น 6:30 นดู หรือ 5:30 นดูหรือบางคนตื่น 7:30 นเพราะทำงาน 8:30 นอาจจะใกล้หน่อยในการเดินทางก็ลองตื่น 6:30 นดูค่ะ ถ้าเราตื่นเช้าขึ้น1 ชั่วโมงนั้นทำอะไรรู้ไหมคะ ซักผ้าทำความสะอาดบ้านคือ1 ชั่วโมงนั้นน่ะมันสามารถไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ ข้อแรกเราบอกว่าตื่นเร็วขึ้นตื่นเช้าขึ้น1 ชั่วโมง ข้อที่2ลองล็อกเวลาทำงานอย่างมีสมาธิ คือมันไม่ใช่ว่าแบบ หมายถึงว่าโอเคเวลางานเราอาจจะ7ชั่วโมงอะแต่เราลองมีสมาธิในการทำงานดูนะคะ ไอ้ที่คิดว่าวันนี้ งาน 5 6 7 งานเนี่ย7ชั่วโมงอะมันอาจจะไม่เสร็จหรอกถ้าเรามีสมาธิแล้วโฟกัสตั้งใจทำงานจริงๆเราอาจจะทำเสร็จภายใน6ชั่วโมงและเราเหลือเวลาอีก1ชั่วโมงก็ได้ ถ้าเราล็อกเวลาหรือมีสมาธิตั้งใจกับการทำงานเราจะใช้เวลาน้อยลงนะคะอ่ะก็ถือว่าเพิ่มละ กำจัดสิ่งก่อกวนอย่างเช่นปิดการแจ้งเตือนต่างๆอ๋อเดี๋ยวนี้มันจะมีสมาร์ทวอทช์เนาะทำงานไปเอ้ย แจ้งเตือนไลน์แจ้งเตือน Instagram แจ้งเตือนทุกอย่างแจ้งเตือนโน่นนี่นั่น เช็คส่งของว่าเขาจะ F ของไปจะเอาของมาส่งไหมในขณะทำงานนะคะ คือ ไอ้พวกนี้เราอาจจะต้องปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นมันจะทำให้เรามีเวลาโฟกัสกับการทำงานมากขึ้นนะคะ ตอบข้อความเป็นไงคะบางทีไลน์มาปุ๊บก็ตอบเลยเพื่อนถามอะไรก็ตอบเลยในเวลางานคือตอบตลอดโอเพนใครจะถามอะไรใดๆดิฉันพร้อมที่จะตอบตลอดนะคะคือมันอาจจะต้องล็อกเป็นเวลาค่ะตอบข้อความเป็นเวลาเฉพาะ ถ้าตอบตลอดทำงานไปด้วยสมาธิ ด้วยหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้เราใช้ระยะเวลาในการทำงาน มากขึ้นนะคะ หรือไม่อีกหนึ่งข้อวิธีการเพิ่มเวลาคือ เหนื่อยๆ เวลาที่เหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆลองหลับตาชาร์จพลังดู สัก1นาทีก็ได้คุณผู้ฟัง30วิ1นาทีมันจะทำให้เราหายเหนื่อย แล้วก็มีพลังในการใช้ชีวิตได้นะคะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่มันเยอะแยะมากมายพอเราหลับตาเราชาร์จพลังเราอาจจะมีสติจัดการกับงานจัดการกับปัญหาได้มากขึ้นเราก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นถ้าเราจัดการกับมันได้ เร็วขึ้นนะคะ ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ กับผู้คนค่ะ คือมันอาจจะใช้ระยะเวลาไม่ต้องเยอะแต่ว่ามันค่อนข้างโฟกัสที่ตรงจุด แล้วก็ลึกซึ้งอย่างเช่นถ้ามันต้องคุยงานกับใครคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็โฟกัสเราหมายถึงว่าเราก็อาจจะไม่ได้พูดไปนอกเรื่องวนกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องโฟกัสให้มันตรงจุดตรงประเด็น กับสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหานะคะอันนี้ก็ถือว่าทำให้เราเพิ่มเวลาในแต่ละวันได้นะคะอีกหนึ่งเรื่อง นอนให้ดี คือเรื่องของการนอนก็เหมือนกับการเพิ่มเวลาในแต่ละวันเหมือนกันนะคะคือถ้าเรานอนดีเนี่ย เราต้องบอกว่าพลังของเรามันก็จะเต็มที่เนาะอย่างเช่นถ้าวันนี้เรานอนน้อยมาจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือคิดก็ไม่ออกสมองก็เบลอจิตใจก็ไม่แจ่มใสหงุดหงิดก็ง่ายนะคะทำอะไรเราก็จะรู้สึกว่ามันนอนน้อยอ่ะคิดอะไรก็หัวไม่แล่นทำงานก็ช้าลง นะคะมันก็ทำให้เราเหมือนแบบจากคิดว่าเนี่ยชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงจะทำเสร็จมันก็อาจจะไปครึ่งวัน อะไรอย่างนี้นะคะ ออกกำลังกายก็สำคัญคุณผู้ฟังคือการออกกำลังกายแค่วันละ30นาทีออกกำลังกาย30นาทีเนี่ยชาร์จพลังทำให้ทำงานดีในเวลาที่น้อยลงเพราะว่าร่างกายมันก็ active สมองมันก็ สั่งการได้ดีจิตใจมันก็แจ่มใสเนาะออกกำลังกายช่วยได้นะคะมันก็อาจจะดูแบบ alert อย่างเช่นบางคนตอนเช้าอะถ้าดิฉันตื่นเร็วสัก1ชั่วโมงอันนี้อาจจะคิดแล้วก็ฝันเนาะตื่นเร็วมาสัก1ชั่วโมง ออกไปวิ่งสัก30นาทีมันก็ทำให้ร่างกายเราเตรียมพร้อมที่จะทำงานในวันนั้นๆอะสดชื่นแจ่มใสเนาะ พักผ่อน บางคน การเพิ่มเวลาในแต่ละวันเมื่อกี้เราพูดถึงการทำงานไปเยอะแล้วนะ ลองในวันที่พักผ่อนเราอาจจะหลับ พักผ่อนระหว่างเดินทางฟังเพลงอยู่กับลมหายใจหรือ แบบชิลๆอ่ะปล่อยใจชิลอ่ะพักผ่อนระหว่างเดินทางก็ บางทีอาจจะต้องเดินทางไปประชุมในกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองนอนแล้วก็ฟังเพลงดูค่ะพวกนี้มันจะทำให้เรามีเวลาในการพักผ่อน หัวเราก็จะได้พักเอาไปถึงปุ๊บ สดใสร่างกายกระปรี้กระเปร่าความคิดโอเคไปประชุมได้ระหว่างเดินทางชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยอาจจะต้องหาเวลาที่มันรีแลกซ์พักผ่อนให้กับตัวเองนะคะ ลดการใช้เวลาที่มัน ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะที่ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่อย่างเช่นยกมือถือดูตลอดเวลาเลย ยกมือถือดูตลอดแล้วก็ทำอย่างนึงแล้วก็ไปทำอีกอย่างนึงทำอันนี้ไม่เสร็จก็ไปทำอีกอย่างแล้วก็ดูมือถือไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรามีระยะเวลาในการทำสิ่งนั้นๆน่ะ มันยาวนานขึ้นจากที่มันจะเสร็จแล้วโฟกัสไปที่ทำอย่างใด อย่างหนึ่งนะคะ อ่ะแล้วก็สิ่งที่ดิฉันบอกมาตลอดก็คือดิฉันยึดมาตลอดก็คือจัดตาราง สิ่งที่ต้องทำตั้งแต่เช้า ก็อย่างที่บอกเลยค่ะอาจจะต้องลำดับความสำคัญเพราะบางทีงานมันอาจจะเยอะนะแต่เราอาจจะต้องคิดว่าเอ๊ะอันนี้สำคัญและเร่งด่วนอันนี้สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอันนี้ไม่สำคัญหรืออะไรก็แล้วแต่ ช่วยเรียงลำดับ นะคะตั้งแต่เช้าเลยดิฉันเขียนนะคะสมมติว่าตอนเย็นดิฉันจะเขียนทุกวันว่าพรุ่งนี้5 6 7 8ต้องทำอะไรบ้าง ทำเสร็จพอทำเสร็จแล้วก็ขีดออกขีดออกขีดออกเราก็จะเหลือว่าสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรนะคะแล้วก็หากคิดไม่ออกก็อาจจะแบบ กลางคืนอาจจะกลับไปคิดแล้วเช้ามาก็ต้องรีบเขียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีเวลาเพิ่มขึ้น และบริหารจัดการเวลาคือถ้าเราเต็มที่เราจะมีเวลาในการพักผ่อนแน่นอนกับสิ่งที่เราโฟกัสหรือในเรื่องของงานมันจะสำเร็จ เร็วขึ้นนะคะ อะไรทำได้ในเวลาสั้นๆคือบางทีเราอาจจะนึกออกอะแต่เราแบบนึกออกเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อน บางทีดิฉันก็กำลังจะบอกคุณผู้ฟังว่านึกออกจะช่วยทำเลยได้ไหมคือนึกปุ๊บทำปั๊บนึกปุ๊บทำปั๊บ ไอ้สิ่งที่เราทำอะค่ะมันจะสำเร็จไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าไปทำอย่างอื่นกลับมาอาจจะนึกไม่ออกนะเอ๊ะเมื่อกี้เราคิดว่าเราจะทำอะไร แล้วก็กลายเป็นงานที่มันค้างไปอีกนะคะ อ่ะอีกหนึ่งอย่างค่ะเรากำลังจะบอกคุณผู้ฟังว่าปฏิเสธ กิจกรรมหรืองานที่ไม่จำเป็น คือบางทีเราอาจจะต้องลดความเกรงใจลงไปบ้างนะคะ ก็อาจจะแบบบางทีเขาอาจจะงานเราเยอะเนาะในวันนี้เขาอาจจะชวนไปกินข้าวอาจจะต้องออกเร็วกว่าเวลางานหน่อยกลับมาช้าหน่อยแต่งานเราเยอะไง เราก็เอาไว้ครั้งหน้าละกันเดี๋ยวครั้งนี้แบบพอดีงานเยอะเราอาจจะต้องแบบโฟกัสให้งานเสร็จ หรือถ้าไม่งั้นเราไปกับเขาอะไปทุกครั้งทุกครั้งกับเพื่อนด้วยความเกรงใจอะงานเราก็ไม่เสร็จเย็นเราก็ไปทำเย็นก็ต้องอยู่เย็นเอาไปทำเอากลับไปทำที่บ้านแล้วมันก็อาจจะทำให้เรามีความเครียดมากขึ้นในบางมุมนะคะอาจจะต้องลดความเกรงใจลง นะคะไอ้กิจกรรมหรืองานที่ไม่จำเป็นนะ ลดการเดินทางด้วยวิธีต่างๆเท่าที่ทำได้อย่างเช่น ไปทางเดียวกันก็สมมุติว่ามีอยู่ 2-3 สิ่ง 2-3 อย่างที่ต้องไปติดต่อประสานงานเราก็ต้องนั่งคิดนะว่าเราจะเดินทางไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้แล้วไปทางนี้อันไหนที่ใช้ระยะเวลาน้อยที่สุด หรือ เอาวันนี้มีนัดประชุมที่นี่พรุ่งนี้มีที่นั่นเรารวบให้มันเป็นวันเดียวกันได้ไหม แล้วเป็นสถานที่ที่แบบ มันอาจจะ1วันแล้วจบอะค่ะคุณผู้ฟังไม่ใช่ว่าวันนี้ก็ไปเดินทางกลับมาแล้วก็พรุ่งนี้ ก็ไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นรวบนัดมาในวันเดียวกันแล้วก็ใกล้กันหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะลดการเดินทางแล้วก็เราก็จะทำให้เรามีเวลามากขึ้นนะคะหรือ ลองอยู่เฉยๆบ้างคุณผู้ฟัง อยู่เฉยๆบ้างนะคะเพื่อแบบไม่ลวนลานอ่ะแบบอยู่นิ่งๆอ่ะไม่ต้องฟุ้งซ่านอ่ะปรับสมองให้มันแบบสงบพักผ่อน อาจจะทำครั้งละ5นาทีเพื่อให้รู้สึกว่ามันนิ่งอ่ะรู้สึกว่า ลวนลานกับอะไรน้อยลง มันจะรู้สึกว่ามันมีเวลามากขึ้นตั้งตัวได้มากขึ้น แล้วก็พร้อมกับการเดินหน้าเขาเรียกว่าเรียกสติเหมือนกันนะ ทำอะไรไม่ได้บางทีก็อาจจะต้องอยู่เฉยๆอ่ะ ก็อาจจะทำให้เราสามารถ มีสติใช้เวลาแบบมีคุณภาพคือสมองก็ได้พักคุณผู้ฟังแล้วบางทีถ้าแบบไม่อยู่เฉยๆเดี๋ยวทำนู่นทำนี่เดี๋ยว โอ้บางทีเราเห็นเรายัง เหนื่อยเหมือนกันนะคะก็ต้องยอมรับว่าทุกคนมันมีภาระมีทุกอย่างที่มันไม่เท่ากัน นะคะมีภาระงานมีเรื่องมีปัญหาชีวิตไม่เท่ากันแต่ถ้าเรามีการบริหารจัดการเวลาที่ดีนะคะแล้วก็ manage ได้คุณผู้ฟังก็จะบริหารจัดการได้รวมถึงมีเวลาในแต่ละวันเพิ่มขึ้นซึ่งวันนี้ดิฉันก็มีมาหลายวิธีเลยนะคะที่มาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล